ดีใจเด้อจดหมายเขียนจากอายละฟังไทยถึงสาวฝากมากับหาหางยาวก็สมัยละกินใจสาวลาวกินหอดแต่เจ้าละผู้เบาฟังไทย งานไหวประทาดพนมอายพาเดินส้มจะสาวลาวอิ่มใจจังมันนั่นละกินหอดบ่ไหวแต่ฝันถึงหอดเบาไทยอย่าได้เห็นใจอายสิลืมสาวลาว ขอบคุณค่ะ ลมวอยวอยเย็นใจลอยขึ้นหอดผู้เบาเบิงลำคอก็คงไหลลงยาวๆอยากเจ้าหัวใจผู้เบาอยากเจ้าหัวใจผู้เบาบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่สาวไทย อายอายบ่มีใจสองบ่มีงานดอกของสาวลาวเบาไทยลำโพงเลยสิมากวางใจการจะได้ละเพียงลาวกับไทยบ่มีก็ไม้สิกันใจสองเฮาบ่มีก็ไม้สิกันใจสองเฮา ลมวอยวอยเย็นใจลอยขึ้นหอดผู้เบาเปิงลำคอก็คงไหลลงยาวๆยันเพื่อหัวใจผู้เบายันเพื่อหัวใจผู้เบาบอกหักสาวลาวแล้วไปแย่สาวไทย อายอายบ่มีใจสองบ่มีเงินดอกกับสาวลาวเบาไทยลำของเลยสิมากวางใจแต่จะได้ละเพียงลาวกับไทยบ่มีก็ไม้สิกันใจสองเฮาบ่มีก็ไม้สิกันใจสองเฮา ขอเสียงพี่น้องหน้าเวทีหน่อยค่ะ ออดซ่อนนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณกำลังใจหน้าเวทีด้วยนะคะ มีใครรู้จักบ้างคะ คนนี้ใครเอ่ย แต้วอะไรคะ แต้วสุกัญญาโอ้ยอบอุ่นหลายพี่น้องมาให้กำลังใจ <laughs> ขอแนะนำตัวกับพี่น้องยังเป็นทางการกันแล้วกันค่ะ น้องแต้วสุกัญญาหมอลำเสียงแจ๋วค่ะ ฝากพี่ฝากน้องซอยเชียร์ซอยติดตามซอยสนับสนุนนะคะเป็นหมอลำปีแรกหมอลำน้องใหม่นะคะ ถือว่าเป็น ลูกสุดทองลูกหลาของทีมงานระเบียบวัฒนศิลป์กันแล้วกันฝากพี่น้องซอยติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้บ่ได้มาผู้เดียวควงคู่กับพระเอกหนุ่มสุดหล่อของเรานะคะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา พบกับพี่พระเอกแพทพีรพัฒน์หมอลำเสียงแจ๋วค่ะ